มาดูกล้วยหอมทองกันครับผม ดูครับ ไม่ได้ห่อ นกมาทำรังเลยครับผม ปัญหาของกล้วยหอมทองเลยครับ ก็คือนกเนี่ยแหละครับ ชอบมาทำรัง อ่า อันนี้ปลูกไว้กินเองก็ไม่ได้เป็นไรครับผม ปลูกไม่กี่ต้นนะครับผม เอาไว้เป็นพืชพี่เลี้ยงครับผม ไอ้เครือนี้รอดครับผม ยังยังไม่มีครับ ไปดูอีกเครือหนึ่งครับผม สวนผมมันมีนกเยอะครับผม นี่ครับผม เครือนี้ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ เศษหญ้ามาทำรังรังใหญ่เลยครับผม ถ้าจะปลูกเอาไว้ขายก็ ควรจะห่อตั้งแต่เนิ่นๆครับผม ถ้านกมาทำรังแล้วก็ ขายไม่ได้แล้วครับผม ผิวลายผิวไม่สวยครับผม